สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายนี้ค่ะ อยู่กับมิวและส้มค่ะ พร้อมกับสินค้าคุณภาพจากวาโก้ชุดชั้นในที่อยู่เคียงข้างสาวไทยมายาวนานกว่า 54 ปีค่ะ กับแบรนด์คุณภาพนะคะ ที่ได้รับรางวัลการันตีหลากหลายรางวัลเลยค่ะ และในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราเป็นรายการสดค่ะวาโก้เรามาพร้อมกับไอเทมพิเศษค่ะ ให้คุณได้ช็อปกันมีไอเทมอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่ไอเทมแรกตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่คือบราที่พัฒนาขึ้นมาจากบราสวมหัวนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะใครที่บอกว่าเคยใส่บราสวมหัวว่านุ่มเบาสบายแล้ว แต่ตัวนี้บอกเลยว่าใส่สบายกว่าเดิม
อ่า ค่ะ
นุ่มกว่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือใส่ง่าย เพราะว่าเขามาในรูปแบบของตะขอหลังค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูสีกันก่อนนะคะจะได้รับไปนะ2ตัวคุณผู้ชมขามีสีดำนะ1ตัวตามหน้าจอนะคะแล้วก็สีเนื้อ1ตัวอย่างที่มิวบอกขออนุญาตย้อนว่าจริงๆแล้วดีกว่าเดิมใส่สบายมากกว่าเดิมและกระชับมากกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชมเรามีตะขอหลังเพิ่มความมั่นใจและใส่แล้วยัวยากเดี๋ยวเราจะยืดอยู่ในคุณผู้ชมดูส้มใส่ไซส์
ค่ะ
M นะคุณผู้ชมไปเลยนี่
ค่ะ โอ
M ดิฉัน
้
M ค่ะ M ค่ะคุณขา
ค่ะ
M ค่ะไปเลยนี่ M M M เห็นไหมี
ยืดหยุ่นด
ยืดหยุ่นดีกระชับแล้วกลับมาคืนทรงคืนตัวค่ะ
ค่ะ
ผ้าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นผ้าที่ใส่สบายวงเล็บมากกว่าเดิมนะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูให้ดูความแบบ อ่ะ
ยืดหยุ่นนี่คุณบิดแบบนี้เลยเหรอคุณไม่กลัวแผดเสียทรง
ดิฉันรออยู่ รออยู่
อะไรเนี่ยมีการบิดและยืนแบบว่าขยับตัวยืนแบบ
รออยู่ว่าน้องจะเสียทรงไหมสรุปก็คือว่านี่ค่ะคุณผู้ชมน้องไม่เสียทรงนะจ๊ะ
สุดยอดค่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะซักเครื่องกี่ครั้งใส่กี่หดเนี่ยต้องบอกว่าด้านข้างคุณผู้ชมใส่ปุ๊บเนี่ยนะคะเป็นเอาจริงมันคือเต็มตัวเนาะใส่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แถม1อันนี้ถูกกว่าตกตัวละแค่545 บาทค่ะแล้วก็มีกันไม่มากด้วยและตัวนี้นะคะสามารถใส่เป็นเสื้อกล้ามเสื้อกันโป๊ได้เลยง่ายๆแล้วกันเหมือนที่มิ้วใส่มาอยู่
อ่ะคุณมาดู
คุณผู้ชมค่ะดูง่ายๆเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวจบหลายท่านอาจอุ๊ยมองจากภาพหน้าจอ
ค่ะ ดูไม่รู
ดูไม่รู้ว่ามิ้วใส่เป็นบราเหมือนกับมิ้วใส่เป็นเกาะอกใช่ไหมส้มดูเหมือนไหมเหมือนบราไหม
้ ใช่ไหม อืม เหมือนก็คือเฉยๆดูปกติเหมือนใส่เดียวข้างใน
ใช่ไหมเหมือนใส่สายเดียวข้างใน
ใช่เหมือนใส่สายเดียวข้างใน
คุณผู้ชมคะนี่คือเป็นบรานะคะที่เป็นรุ่นนี้เลยมิ้วใส่สีดำค่ะค่อนข้างกลืนไปกับผิวเปิดได้ไม่โป๊นะเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนกับเสื้อกล้ามเห็นไหมคะว่าเขาเป็นเหมือนเสื้อกล้ามเลยถึงบอกว่าตัวนี้ค่ะตัวเดียวจบเลยใส่สวยค่ะใส่ง่ายนะคะแล้วก็ใส่สบายมากๆค่ะคุณผู้ชมเวลาใส่แล้วนะคะข้อดีเลยคือตอนเช้าแล้วใส่บ่าเป็นยังไงกดเจ็บไหมคุณผู้ชมหลายๆท่านที่เคยใส่ตัวที่เป็นบราสวมหัวเราบอกว่าอุ๊ย
อืม ค่ะค่ะ
เนื้อผ้านิ่มจังเลยใส่สบายจังเลยไหล่ตรงนี้นะไม่เจ็บเลยเหมือนกันค่ะตัวนี้เหมือนเดิมเลยคือใส่แล้วนะคะใส่บ่าจะไม่กดเจ็บเพราะว่าเขามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอเขามีขนาดค่อนข้างใหญ่เขากระจายน้ำหนักได้ดีวันนี้นะคะมิวถึงบอกว่าคุณผู้ชม 1,090 บาทได้ 2 ตัว มิ้วใส่อยู่ด้านในอาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวไปดูที่ส้มใส่ด้านนอกนะคะ ว่าวันนี้ 2 ตัวสีเนื้อ
ค่ะ
1 ดำ 1 นะคะ เข้าเซตกันเลยค่ะ
นี่ค่ะส้มใส่อยู่นะคะคุณผู้ชมวันนี้เป็นสีเนื้อนะคะดีงามมากๆเลยนี่คุณผู้ชมคือใส่ปุ๊บเนี่ยชอบความกระชับของเขาเพราะว่าเนื้อผ้าที่บอกว่าผ้าถักทอทั้งตัวจะดีตรงที่ว่าใส่แล้วคุณผู้ชมขาแข็งแรงกว่าทั่วไปเนาะแล้วก็จะย้วยยากด้วยนะคะแล้วก็จะเน้นกระชับเวลาสวมใส่ส้มอะปกติจะใส่รุ่นนี้คือไซส์ M หนูใส่ L ไม่ได้รุ่นนี้คุณผู้ชมไม่แนะนำนะในการที่จะใส่ให้มันใหญ่เพราะว่าเราใส่แล้วชุดชั้นในต้องใส่แล้วพอดีเราต้องกระชับเหมือนเราใส่เสื้อผ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็พอดีพอดีก็จะสวยหลวมๆหน่อยแต่ก็ต้องดูเก๋นิดนึงถูกต้องไหมฮะอ่ะหนูหันอันนี้นะคุณผู้ชมส้มใส่ไซส์
ใช่ อืม
M เห็นไหมตัว pad ด้านในอะค่ะสามารถถอดได้ pad นะคะคุณผู้ชมเขาจะมีรูระบายอากาศที่ใส่แล้วอย่างวันนี้
ค่ะ อืม
ตอนเช้าหนาวแป๊บเดียว1นาทีดิฉันอยากจะบอกว่ากี้เดินไปคือร้อนมากตัว pad นะคะคุณผู้ชมถอดออกมาได้เขาจะมีการเจาะรูระบายอากาศทั้งหมดซึ่งอย่างนี้อันนี้ส้มใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่ อ่ะ ค่ะ
เอาให้ดูละกัน
อ่ะ
คือถ้าเป็นที่ไซส์ใหญ่หน่อยอย่างเช่น XL จนถึง
ค่ะ
2XL เนี่ยนะคะ
แพดเขาจะใหญ่กว่าเดิม
pad เขาจะใหญ่กว่าเดิมก็คือตามเต้าส่งเพราะฉะนั้นคือนี่คือรูระบายอากาศทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมที่อยู่โดยรอบของตัว
ค่ะ
pad อันนี้เป็นทรงกลมแต่ว่าทำไมรู้ไหมคุณผู้ชมเวลาใส่แล้วหน้าอกสวยขยักหน้าอกอวบอิ่มมาพร้อมกับความใส่สบายผ้าดีกว่าเดิมเป็นรุ่น
ค่ะ
signature ของวาโก้นะคะ 1แถม1
ใช่
1,090 บาทวันนี้จัดส่งให้คุณผู้ชมฟรีนะคะผ่านทางหน้าจอนะรหัสตามหน้าจอเลยค่ะ2ตัวค่ะอย่าลืมนะราคาเท่าไหร่เท่านั้นจะส่งให้ฟรีนะคะ
ใช่ค่ะย้ำนะคะว่าเซตนี้ค่ะเราเคยให้คุณผู้ชมซื้อกันในราคา 1,290 แต่ว่าวันนี้ลดให้เลยนะคะเป็น 1,090 บาทค่ะ1แถม1ค่ะตกตัวละ 545 บาทค่ะไปกันต่อค่ะไอเทมถัดไปคุณผู้ชมคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับตัวของกางเกงชั้นในลายริ้วนะคะเนื้อผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์ 100% นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นโพลีเอสเตอร์ผสมกับอิลาสเทนนะคะที่ใส่แล้วนุ่มเบาสบาย
ยืนเรียงแบบเบอร์ตองค่ะคุณผู้ชมได้ทั้งหมดคือ10ตัวนะด้านล่างคุณผู้ชมจะเป็นสีอ่อนนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเข้มเอาจริงๆอ่ะคุณผู้ชมสีเนื้อจะได้ทั้งอ่อนและเข้มตามหน้าจอนะคะแล้วก็จะมีสีชมพูสีขาวด้วยซึ่งเป็นสีที่ใส่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
match กับชุดได้ง่ายมากๆส่วนทางด้านบนคุณผู้ชมจะเป็นสีกะปิรับ2ตัวเป็นสีใหม่ทุก item ไม่เคยให้แต่ item นี้เราจะ exclusive เฉพาะ Shop Channel
ค่ะ
เราให้นะคะแล้วก็จะเป็นสี super black สีดำเนี่ยรับไปอีก2ซึ่งทำไมเราย้ำว่าเดี๋ยวพูดเนี่ยคนละรอบเลยเพราะว่าอย่างนี้ค่ะสีเนี่ยคุณผู้ชมสามารถแต่งตัวได้จริงและว่าเมื่อวานต้องแอบไปเปิดตู้ดูดิฉันมีอันนั้นด้วยตัวหนึ่ง
ค่ะ อันไหนตัวนี้สีดำใช่ไหม
ไซส์ L ไซส์ L แต่ว่าเราไม่รู้ตัวเพราะว่าต้องบอกว่าใครที่เข้ามาอยู่ในวงจรวาโก้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะต้องมีทุกรุ่นของวาโก้เขาใส่ดีจริงๆแล้วส้มอ่ะตอนแรกคิดในใจแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ยมันเต็มตัวจริงไหมเต็มตัวค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะรุ่นนี้คุณผู้ชมขา
อืม
ขอบเอวเขาจะเป็นขอบเอวลายริ้วนะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเนื้อคุณผู้ชมรับไป3ซึ่งเป็นเนื้อแบบไม่บางหลายคนกังวลเนื้อเนี่ยตกต่อตัว99 บาท
ค่ะ โหถูกมาก
บางไหม ผ้าดีหรือเปล่า
กลัวบางกลัวใส่ไป2ทีขาดผ้าย้วย
คุณ อันนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมความเป็นตัวอิลาสเทนเขาจะมีความยืดหยุ่นดีแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะซักง่ายแห้งไวสีเนี่ยย้วยไหมเนี่ยหรือกระชับไหมเอ่ย
ๆค่ะ คุณผู้ชม ตัวนี้นะการันตีเขาเรียกว่าเป็นกางเกงชั้นในในตำนานนี่แต่ว่าคำว่าตำนานคือไม่ใช่บอกว่าเก่าแล้วไม่ใช่เราผลิตล็อตใหม่ๆมาตลอดนะคะคือเป็นรุ่นที่เราไม่สามารถหยุดผลิตได้จริงๆบางรุ่นเนี่ยเราพัฒนาให้ดีจนแบบว่าดีแบบดีเรื่อยๆอย่างเช่นตัวสวมหัวก็พัฒนาขึ้นมามีตะขอหน้ามีตะขอหลังแต่ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืมอืม อืม
เขาดีจนแบบไม่ต้องพัฒนาแล้วอะดีจนแบบได้คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเราส่งให้ฟรีกางเกงชั้นในเวลาคุณผู้ชมไปซื้อบนห้างสรรพสินค้าเขาจะมีการตัดป้ายบอกราคาทำส่แตมป์ใดๆแต่ว่าก็วันนี้ค่ะกางเกงชั้นในเราที่ส่งไป
อืม ค่ะ ใช มาดูได้เลย ค่ะอุ๊ย คุณ
ส่งตรงจากบริษัทสีชมพูน่ารักกุ๊กกิ๊กวันอังคาร
โทษนะสีเดียวกับดิฉันเลยอ่ะ
สาววันอังคารว่ายังไง
น่ารักอ่ะคือไม่ตอนนี้ตั้งใจใส่เสื้อสีชมพูเขาบอกว่าใส่แล้วมันเฮงดีก็เลยเลือกมานี่เอาจริงๆนะกางเกงชั้นในสีชมพูใส่แล้วมันจะดูหวานสดใสคุณผู้ชมเห็นไหมว่าพอส้มทาปุ๊บเนี่ยนะคะอันนี้ไซส์ตัวเองนะไซส์
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
L เห็นไหมเขาจะเป็นเอวสูงคุณผู้ชมขาแล้วก็ตรงช่วงขาเนี่ยทำมาเพื่อคนขาใหญ่เหมือนกันนะแปลว่าช่วงขายังเหลืออีกเยอะมากใครขาใหญ่ขาเบียดนะแบบโหสบายๆไม่กดเจ็บแน่นอนเวลาได้ไปอย่างที่ส้มบอกอะค่ะว่าปกติส้มซื้อของ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
SHOP Channel อยู่แล้ว ป้ายไม่ตัดไม่มีการปั๊มปกติเราไปห้างเนาะโดนพับครึ่งแล้วก็จะมีการแต้มเนาะคือเขาก็คือเข้าใจก็คือนับยอดอะไรใดๆนับสต็อกแต่อัน
ค่ะ ใช่ นับยอดขาย บินนี่ฝังลงไปเลยเนี่ยใช่ก็เป็นแบบเม็ดเลือดไง
คือฮีโมโกลบินนะ วิทยาศาสตร์แล้วนะ
วิทยาศาสตร์คือเขาฝังอะสีเขาฝังลงไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นใยแบมบูเหมือนกันใยไผ่เราจะมีเกงเส้นเยื่อไผ่ดิฉันก็ชอบใส่แต่ว่าเวลาวันของเดือนคือห้ามเลยนะห้ามเลยไม่อย่างนั้นถ้าเลอะแล้วคือเลอะเลย
เข้าใจ มี ฝังอีก
ฝังอีกเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกไนลอนเนี่ยซักออกจะทิ้งคราบไว้ประมาณ 10% แต่พวกโพลีเอสเตอร์นี่คือเวลาเป็นประจำเดือนนะ
ง่าย
ซักออกง่ายไม่ทิ้งคราบฝังลึกไว้เลยค่ะ
นะคะส้มชอบความเบาคุณผู้ชมคือเป็นคนที่ส้มเป็นคนคล่องตัวเนาะแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่กางเกงชั้นในอ่ะต้องเบาและสบายตัวคุณผู้ชมและที่สำคัญจะต้องเต็มตัวด้วยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ คุณส้ม
เดี๋ยวจะอะไรคะ
คุณผู้ชมบอกว่าขอดูสีครั้งหนึ่งได้ไหม
นึกว่าขอดูที่คุณส้มใส่
ไม่ยังไม่ดูที่กางเกงใช่คุณส้มค่ะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจอปลิว
ดิฉันตกใจนะคะดิฉันตกใจดูสีก่อนแต่ตกใจนะ
ค่ะ
คุณส้มปุ๊บนะมาเลยสีนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นต่อตัว
72 บาท
372 บาทอะไรนะคะ โทษนะ
372 บาทเอาอีกครั้งนี่คะ
อัน ราคาไม่ผิดนะเช็คแล้วด้วย
ไม่ผิดก็อย่างที่บอกเราเคยขายกันประมาณ
ไม่ ผิดเลย
1,990 อันนั้นก็ว่าถูกแล้วนะแต่ว่าวันนี้คือ
ใช่
372 บาท
เอางี้ขอขายยกเซตเพราะว่าสมัยเนี้ยคุณผู้ชมเราดูจากที่เราเห็นในแบบออนไลน์นะเขาบอกขายยกเซตดีกว่า
ค่ะ
ยกเซตจะคุ้มกว่าส่งง่ายกว่าสบายใจกว่าใส่ยาวกว่า
คุณผู้ชมคะวันนี้นะตัวนี้มิ้วไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงกับเขาดี
ค่ะ ค่ะ
อาจจะฟังแล้วเฮ้ยมันฟังแปลกๆแต่ใช้คำนี้จริงๆพูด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 ค่ะพูดค่ะพูดค่ะแม่ก็ใจร้อนรอพ่อแป๊บ
สรุปจะไม่พูดใช่ไหมจะได้พูดโอเค ค่ะดูสิยังไงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสีดำๆอะไรคะ
คุณผู้ชมนี่คือป้ายสีดำป้ายสีดำคือ Shape Beautifier แปลว่านี่คือกลุ่มของกางเกงกระชับรูปร่างที่ใส่แล้วรับประกันว่าเขาจะเก็บหน้าท้องเก็บสะโพกเก็บต้นขาใส่ดีมากๆแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมแอน นี่เปิดออกมารุ่นนี้ค่ะทุกไซส์ราคาเดียวเองหลังว่าก็ free cut รุ่นที่มิ้วใส่มาก็
เนี่ยคุณดู นี่
free cut
free cut อ่ะนี่คุณดูอุ้ยฉันชอบมันมาก
โอ้โหดีดมันดีดสนุก
มันมาก เนี่ยเห็นไหมคือมันเขาเรียกว่าเวลาที่ใส่ลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาจะแนบไปตามตัวแล้วก็จะไม่ยืดไม่ย้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวใส่นานๆเราไม่ลุ่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคือบางแบรนด์นะที่เล่าให้ฟังไงลืมทุกทีเลยเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูแหละ
เอาล่ะ ค่ะ เป็นยังไงล่ะ
ก็เวลาที่ใส่มาแล้วขอบขาเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเม็ดอะคือขอบขาเขาจะรุ่ยแล้วคือรุ่ยปุ๊บนะคะน่าเกลียดทันทีเลยคุณผู้ชมตัวนี้นะคะคุณผู้ชมไซส์
ดิฉันนั่งนี้ดีกว่า
XR 2XL 2XL ตอนนี้เราเหลือแค่ 2เซตแล้วนะคือช่วงปลายปีแบบนี้งานเลี้ยงงานแต่งค่อนข้างเยอะบางทีท่านไหนที่คุมเรื่องของการกินเหมือนมิ้วว่าคุมการกินไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ enjoy eating ชีวิตมีความสุขก็กินเข้าไป
เหลือ 2 เยอะมาก มีกินมีใช้ ซื้อมาถ้วยละคำอ่ะคุณนะโอ้โหมีกินมีใช้สุดฤทธิ์นะเนี่ยนะ
นะ คุณส้มเมามอย
ขนมอ่ะ ขนมกินมาคำหนึ่งเปลี่ยนละกินขนมคือ1ถุงเนี่ย450 ml 6ถุง 2.7 ลิตรนะราคาเต็มอ่ะประมาณ1,000 กว่าบาทวันนี้ใครรับ900 บาท600ไม่มี
ใช่ค่ะ
900 บาท600บวก300ไง
6 บวก 3เพราะว่าอันนี้เป็น
อันนี้ฉันพลิกเกมกลับมาได้
ให้แบบราคาพิเศษเพราะว่าเป็นราคาจัดเซ็ตสุดคืออะไรนะ
ใช่ <laughs> คุณมิว
ถ้าสุดแล้ว
คุณไม่พลิกเกมนะอ่ะมานี่
จัดเซ็ตสุดคุ้มเพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติแล้วคุณส้มเขาเป็นคนพูดเองว่าต้องเป็นเซ็ตเพราะเป็นเซ็ตแล้วจะคุ้มถ้าเกิดซื้อเดี่ยวๆถุงเดียว
คุ้มกว่า ไม่คุ้ม
189 บาทไม่คุ้มคุณผู้ชมเรามีเวลามากเราจะไปค่อนข้างไว
ค่ะอ่ะเร็วค่ะมาเลย
ปกตินะคะมิ้วเนี่ยซื้อใช้เองขวดนี้
อันนี้ของเขานะอันนี้ของเขา
ขวดนี้ของมิวเองเลยค่ะเอามาจากบ้าน1ขวดแบบนี้250
ค่ะ
ml ราคาจะอยู่ที่119มิวปัดให้เป็น120แต่ถุงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมิวเอาท่าแบบนี้แล้วกันจากขวดเดียวนะคะสู่แบบถุง refill นะคะวันนี้ค่ะได้ปริมาณมากกว่าเดิม2เท่าเป็น450 ml ราคาถ้าเป็นในเซตนี้นะคะ150 บาทต่อถุง240 ลบนะคะเดียวนะคะสู่แบบถุง refill นะคะวันนี้ค่ะได้ปริมาณมากกว่าเดิม2เท่าเป็น450 ml ราคาถ้าเป็นในเซตนี้นะคะ 150 บาทต่อถุง 240 ลบนะคะ150 90 บาท คุณผู้ชมประหยัดไปถุงละ 90 บาท 9 6 54 ประหยัดไป 540 บาทเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเลือกซื้อเซตนี้นะ ซักอะไรได้บ้าง เสื้อชั้นในกางเกงชั้นในค่ะ ซักเสื้อผ้า ซักแบบไหนได้บ้าง ซักมือค่ะ ฝาบนฝาหน้านะคะ วันนี้เราสามารถซักได้หลากหลายวิธี เวลาเรามีน้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาละค่ะ ยืนดมอยู่ตั้งนานหอมมากค่ะคุณผู้ชมขานะคะนี่คือตัวเนื้อ455 คุ้มค่ามากๆตัวละ99
ค่ะ ค่ะ
บาทใครกำลังมองหากางเกงชั้นในแบบที่สบายใส่แล้วตัวเบา
ดีมาก
มีความสุขทุกครั้งในการสวมใส่คุณผู้ชมและเป็นสินค้าพรีเมียมจากบริษัทไทยวาโก้วันนี้ต้องบอกเลยว่าไอเทมเนี้ยและเป็นขอบเอวลายริ้วที่สามารถแต่งตัวได้ง่ายมันเหมาะกับคุณแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาของเราเหลือไม่มากค่ะมิวอยากให้ทุกท่านได้รับกลับไปจริงๆนะสำหรับกางเกงชั้นในตัวนี้ที่เป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมอิลาสเทนค่ะรับประกันความคุ้มค่าแน่นอนว่านี่คือกางเกงชั้นในในราคาตัวละ99
นะคะ
บาทแต่ว่าสามารถยืดหยุ่นได้แบบนี้และเก็บกระชับกลับได้แบบนี้นะคะรวมถึงตามขอบต่างๆที่ใส่แล้วนุ่มค่ะเบาสบายรับประกันเลยว่าเวลาใส่แล้วนะคะเขาจะไม่บาดผิวไม่ว่าจะเป็นตามขอบเอวค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะส่วนของต้นขาด้วยเหมือนกันที่เขาก็จะมีความยืดหยุ่นค่ะที่สูงไม่แพ้กันเลยนะคะและขอบขาขนาด 0.5 เซนแบบนี้รับประกันเลยว่าเวลาใส่แล้วนะคุณผู้ชมไม่บาดขอบขานี่คือกางเกงชั้นในที่ส่งตรงถึงหน้าบ้านในราคาตัวละเพียงแค่99 บาทเท่านั้นค่ะ
นะคะราคาเต็มก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบอะค่ะก็คือขั้นต่ำเกือบ200ไซส์ใหญ่ก็ประมาณ200กว่าบาทนะวันนี้ฝากเอาไว้นะคะทุกไอเทมเลยนะคะจากวาโก้ค่ะสามารถหลังจากนี้ช้อปปิ้งกันได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะฝากกันไว้ค่ะกับทุกไอเทมจากวาโก้ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะสำหรับวาโก้นะคะวันนี้เรามี4ไอเทมด้วยกันค่ะ137039ค่ะเป็นเซ็ตเสื้อชั้นในไร้โครง